ฮัลโหลทุกคนวันนี้นะคะกลับมาอีกแล้ว วันนี้เรากลับมาใน EP ของ The Journal of P นะคะ เพราะว่า วันนี้เราไม่ได้ไปกับที่บ้านนะคะ แต่ว่าเราไปกับ ใครเดี๋ยวไปดูนะคะ แต่ว่าคนนั้นจะบอกว่าเขาเป็นคนน่ารักใจดีมาก เพราะว่าเขามารับเราที่บ้านด้วย ก็เดี๋ยวไปเจอกันนะคะ ว่าเขาเป็นใครแล้วก็เราจะไปไหน
พี่วินจะหนีลักกี้ไปเที่ยวแล้วว้า คนนี้นะคะคือคนสวยที่พาเรามาเที่ยว แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีผมชื่อชาลี
โสดด้วย
ผมโสดครับ
นี่นะคะ กินข้าวก่อนนะคะ เอา ดูดี เป็นคนที่ดูแลดีมากเลยนะคะ คนนี้ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ไว้คอนแทคด้านล่าง ไม่กินเข้าไปทั้งตัวเลยอ่ะ หรือว่าไม่ได้ใหญ่ไปเหรอ
ใหญ่ไปหน่อย แต่เราจะกินหอย แต่ว่าเราจะกินเข้าไปทาง นะ เข้ายาก
อืม
พอแล้ว เพราะว่าสภาพอะนะถือสาลายด้วยเนี่ย
bye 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 bye
ไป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 
ระวังกัน
มึงให้กูไปไปไปอะไรเปม
พี่กิฟต์ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
ที่นี่ที่ไหน
อันนี้คือคาเฟ่ชื่อโอเอซิส เดินแบบชน พี่กิฟต์ส่งมา ชนแก้ว
อ้าว
วิดีโอ
ไปตัดได้ใช่ไหม
ใช่ชนแก้ว ชนแก้วชนแก้วกับหนูหน่อย
ไม่เอา
ชน เป็นทีม black และทีม white เสื้อคนละสี
She's a Mona Lisa. Everyone's Lining up to see her.
กินข้าวเสร็จแล้วเราก็มาถ่ายรูปเล่นนะคะเต้นวอเอะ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 เห็นพี่กิ๊ฟปะ เดี๋ยวเรากำลังจะเข้าที่พักแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันในที่พักนะคะ บ๊ายบาย ลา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  ฉันจะพาเธอไป ดูไปดูไป ไปลงไป เรามาเที่ยวกับนักธุรกิจพันล้านนะคะ อายุน้อยร้อยล้าน ต่อให้อยู่ที่ไหนเขาก็ทำงานนะคะ เก่งไม่ไหว <laughs> อันนี้ห้องเรา นี่นะคะคือห้องแสนใหญ่ของเรา แล้วเราก็จะมีห้องน้ำที่แสนใหญ่เหมือนกัน แล้วก็จริงๆแล้วตรงนั้นน่ะ มันก็คือเปิด แล้วก็เห็นทั้งข้างนอกข้างในแต่ว่า ปิดไว้จะดีกว่านะคะ แล้วก็ตรงนั้น หน้าห้องของเรานะคะ ก็จะเป็นสระว่ายน้ำ เปิด มีคนเล่นอยู่ <laughs> สระว่ายน้ำนะคะ แล้วก็ว่ายน้ำตรงนู้น อุ้ย เปลี่ยนชุดนะคะ เราเปลี่ยนชุดกันแล้ว เพื่อไปกิน หมูกระทะ
หมูกระทะ
หมูกระทะบาปู โชว์ชุดเลยค่ะ Outfit of this evening
อ้วนมากเอาหมด
ไม่อ้วน ท้องฟ้าสวย คนสวยและท้องฟ้าสวย ตอนนี้เรากำลังเดินไปกินหมูกระทะนะคะ ร้านมันก็จะอยู่เลียบชายหาด เราจะไปนั่งกินบนชายหาดเลยนั่นเอง สนุกไหมคะ ขับรถมา
สนุกมากค่ะ ได้กินก็มีความสุขมาก
กินโดนหลอกไว้แซลมอน
ดูแก้มเลยนะ
อะไรคะ อุ๊ยแมงกะพรุน
แม่กระเด็นไปเลย
เป็นไงบ้างคะ อร่อยไหม
ยังไม่ทันได้กินเลยค่ะ แต่วันนี้คือกินทั้งวันแล้วค่ะ
วันนี้ก็คือกินทั้งวัน ทริปนี้ก็คือเน้นกินนะคะ แล้วก็กำลังจะไปกินหมูกระทะนะคะ ริมชายหาด ใช่ ได้บรรยากาศสุดๆ กินเสร็จแล้วก็ขี่รถกลับ <laughs> พี่กิว ขี่รถกลับรีสอร์ท
กระโดดลงน้ำไปเลย
ไม่ใช่คันนั้นนะคันนู้น รถเข็น ตอนนี้เป็นเวลา 4 ทุ่มนะคะ เรากำลังจะมาเล่นน้ำกัน แล้วพี่กิฟลงมา ลง พี่กิฟบอกจะลง พี่กิฟเป็นคนบอกจะลงอะ ลงมาเร็วมันไม่เย็น
ลงไปครึ่งตัวแล้ว
มันไม่เย็นเลย
ไม่ต้องอาบน้ำก็ได้
มันไม่เย็นลงมาเร็ว
โอ้ยพี่เย็นพี่เย็นชิบหายเลยอะ
ไม่เย็นไม่เย็นลงมา
ปิ๊มมันเย็น
มันไม่เย็น
มันเย็นมากเลย
มันไม่เย็น เย็นมากเลย มันไม่เย็น เร็วลงมา สิ อันนี้มันอุ้ย เลือดไหลเลย ทำไมถึงเป็นคนแบบนี้อะเลือดไหลเลยอะ ไม่เหมาะกับการทำอะไรสวยๆจริงๆดูดิเลือดไหลเลยอะ นี่ก็คือชุดในวันนี้นะคะ มันเหมือนชุดนอนอะแต่ก็ไม่ได้เป็นชุดนอน อยู่ทั้งตัว มันไม่ใช่ชุดนอน
Maybe we'll be okay. I know that you're coming back home. Know that you're coming back home.
ไม่มี
Know that you're
กินไม่รู้ โพสท่า ตอนนี้นะคะเรากำลังไปกิน breakfast กัน แต่ตอนนี้9 โมงกว่าแล้วนะคะ น่าสนใจเลยนะคะ นี่เป็นชุดของวันนี้นะคะ ชุดพี่กิฟต์และก็ชุดพี่กิฟต์สุดจะน่ารักนะคะ ถึงแล้ว อันนี้นะคะแล้วก็เป็นมื้อเช้านะคะ ก็มีอาหารให้เลือกเยอะเลย แต่ว่า คนเยอะไม่อยากถ่าย เดี๋ยวเขาว่าเอา ก็นั่นแหละ ไปกินข้าวนะคะ รอพี่กิฟต์ ไปทะเลอีกรอบนะคะ อิ่มไหมคะ
อิ่มมากค่ะ แน่นมากค่ะ แต่ที่นี่สวย
แล้ว ใช่
อากาศดี
วันนี้
คนไม่เยอะ
เราจะไปไหน
เราจะไป ทะเลถ่ายรูปเสร็จแล้วเราก็จะไปหาอะไรอร่อยอร่อยกิน แล้วเราก็จะ ไปทุกที่ที่อยากไปเลย ถ้าเวลาพอ
โอเคค่ะ
You say that I'm your favorite toy, toy, but I'll never be your angel boy, boy, angel boy.
นะค คนใหญ่มาก
เหมือนสัตว์ประหลาดเลยอะ
สัตว์ประหลาดโลกอ่ะ
ทำไมมันน่ากลัวเนาะ โอ้สวยมาก พี่กิฟต์ วิดีโอ ตอนนี้นะคะเราอยู่บนรถนะคะ เรากำลังจะไป กิน ปิ้งย่างบาร์บีคิวกันนะคะ เรา check out เดี๋ยวไปกินเกาหลี เกาหลีก็ใจ
ลองท้องก่อนนะ
แต่ว่ากินข้าวมาแต่ลองท้องอีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็จอดรถที่ลานจอดรถข้างๆนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินไป ที่กิฟเคลียร์ของอยู่แล้วตอนนี้ก็ฝนตกแล้วด้วย อย่าเพิ่งตกขอไปกินก่อน
Baby, it's 4:30 and my whole world is I'm all up in the clouds when it's pouring rain. Ain't never coming down unless you call my name. Yeah, we should take it slow, just like day by day, like day by day.
ตอนนี้เราก็กลับบ้านแล้วนะคะกำลังกลับบ้านอยู่ พี่กิฟสนุกไหม
สนุกมากค่ะ
สนุกไหมที่ไปกับหนู
สนุกมาก
เราจะไปกันอีกไหม
ไปอยากไปอีก5 วัน
โอเคจะไปทริป
อยากไปลาค่ะลางานต่อค่ะลาออก
ลาออกทริปหน้าจะไปที่ไหนอีก เดี๋ยวไปบอกเขาบ๊ายบาย
บาย